นี่ นี่ทุกคน โอ้ย ใหญ่เลย
ຫອຍຟານນະ
ຫອຍຟານນະ อันนี้หอยหมูเนาะ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆນະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຍັງຢູ່ທີ່ປ່າຂອງເມືອງທ່າປາງທອງ. ຝັ່ງນີ້ຈະເປັນພູນາງຍະ ແລະຝັ່ງທາງພີ້ຈະເປັນພູລະລອຍ ແລະຈະມີແມ່ນ້ຳຢູ່ຂັ້ນກາງ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຢາມມອງກ່ອນ. <laughs> ທີມງານເຮົາຖ້າຢູ່ພຸ້ນ ເພື່ອໄປຢາມມອງ. ອຶບ ໂອ້ ເອົາ ແມ່ນ້ຳນີ້ຄືໄຫຼມາຈາກສັນພູນະ ໄຫຼຕະຫຼອດ 24 ຊົ່ວໂມງ ເພາະວ່າໄຫຼທັງປີ ເພາະວ່ານ້ຳນີ້ນະ ມີແຫ້ງມາຈາກເທີ ໂມງນີ້ເປັນຈຳພູທີ່ສູງທີ່ສຸດ. ຊິເລີກະປູນະ ຊິເລີ. ໂອ້ ກະປູຄ່າຍ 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 ຕົວໃຫຍ່ໄດ໋ ຕົວໃຫຍ່ໄດ໋ ຕົວໃຫຍ່ໄດ໋. ນີ້ໆໆ ທຸກຄົນເຫັນກະປູຄ່າຍແລ້ວ. ອຶບ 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 ປູຫີນ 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 ປູຫີນ. ເຮົາຈະຈັບແລ້ວເຂົ້ານອນລະວັງ ເຮົາຕ້ອງຈັບແລ້ວເຂົ້ານອນລະວັງນະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ເຕີນ້ຳເດ້ ມັນເອົາຍາກ. ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ເລີຍ. ມີສອງໂຕນະ ໂຕໜຶ່ງຢູ່ລຸ່ມນ້ຳພຸ້ນ ເອົາໄມ່ໄດ້ ມີເບິ່ງຊື່ ມີເບິ່ງຈັບ. ໂອ້ ຫຼືມັນໄດ້ບໍ່ນະ ເບິ່ງເດີ. ກະປູພວກນີ້ນີ້ຫຼາຍເດ້ ມັນຢູ່ຕາມທີ່ຫີນນີ້ນະ ເຂົາເອີ້ນກະປູຫີນ ແລ້ວມັນມາລອຍກິນປາທີ່ເຮົາເຊີມອງນີ້ນະ.
งมเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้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  ตัวนี้ตัวนี้ อึ๊บอึ๊บตัวนี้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  เฮ้นี่ได้แล้ว นี่ เอา
ไป
ฮึบ ไหน นี่แหละการมาป่านะ เฮาก็ต้องได้หากินมันนี่แหละมีว่าอยู่ที่เลือกก็ตาม มันหาทางบกไม่ได้เฮาก็ต้องหาทางน้ำนะ ในเมื่อทั้งสองอย่างมีได้มันก็ต้องหาทางอื่นแต่ว่าทางน้ำนี่มีได้น้อยก็หลายนะ น้ำนี่ถือว่าไหลมาจากสันภูได้ เป็นน้ำที่แบบน้ำนี่ตักกินได้เลย สะอาดปลอดภัยเลยแต่ว่าค่อยกับต้มกินนะ ถ้าว่าหิวน้ำนี่เราเขากินได้เพราะน้ำนี้มันมีสารเคมีเลย อุ๊บ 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 เหลือ
ลงมา
เหลือนี่
ใช้ตัวเห็นน่ะ
อึ๊บ มาเลยมาเลยมาเลย ดำเลยแบบนี้ <laughs> มันต้องหาอยู่ตรงเดินน้ำ
ได้ปะ
การหากินของซุมเฮานะมันมีได้อันนึงก็ต้องเอาอันนึงคือว่าแหละ มีได้กระปูกะหาปลามีได้ปลากะหากระปูในสองอย่างนี่แหละ เพื่อดำรงชีพซุมเฮา
มันหนาแข้ง
หมูได้ เวลามุดน้ำนะจื้อได้ แล้วก็ถอยหลังเด้อ เข้าไปแล้วแบบนี้ ปูนมุดแล้วก็เอาไปได้
มาละมาต้องยามนี่
เรียบร้อยฮะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้ปะ
ไปแล้วมีท่านช้ำ
โอ้บ่มันเลย
ประมาณบ่
บ่มันบ่มัน
ประมาณจะดีแล้วบ่
เออ
หาเลาะหากระปูอีกก่อน อึ๊บ
มองมันกินเปิด
น้ำนี่ใสใสได้สุโอนทุกคนเลย ฟาดเพ่งเอวนะลงไปนะเพ่งเอวเขาได้ส่วนนี้เลย นี่
เออมา
อุ้ย
เออบ่เป็นยังบ่
ไปเลิกได้บ่ โอ้โห <laughs> ลอยน้ำเก่ง หากระปูหินทุกคนเอ้ย นี่ปลาดุกคือแล้ว
โอ้กระปูหินกระปูหิน
ปูหินเอามาเลยแกะเลย แกะแต่กระปูเด้อ นี่ เอา นี่ เอาเมื่อกิน
ทำไงเอาวะ
โอ้
อันป้อยตัวนั้นป้อย ต้นน้อยหลักกับป้อยเด้อกระปูเด้อ นี่
คือพักน้ำทางล่างนะครับ
นี่ เอาหมดละนี่ เอามือ กินกระป่น นี่ นี่กระดานมองดีแล้วนี่ ผักหนามนี่นี่ บางคนก็เอิ้นผักตะเปะบางคนก็เอิ้นผักหนามแต่ว่าผักอันเดียวกันนั่นละ
เห็นบ่
เบิ่งตัวนี้ได้สิเบิ่งดู นี่ โอ้ <laughs> เนาะ มันมาลอยกินกระปูกระปูลอยกินนั่น ปลาดุก <laughs> โอ้ ปลาไปเลย พอกลางวะ
ปากกา
นี่
ปลาดุกตัวนี้ป้านี่เลย ป้าดัก
ดักกระปูนี่เฮ็ด มันมุดหาตามหินนี่ บ่มีคำว่าหนาวเป็นเลย ผู้นี้ผู้ยังผู้แม่นผู้ลอย
ผู้นั่งยะต่อกับผู้ละลอย
อันนี้ผู้ลอยเห็นบ่
เขาเอิ้นป้ายเซ่
อันเซ่ยังนี่
ป้ายเซ่
ไปเซ่
เซ่นี่มันสิตกลงไปใส่ ตกลงไปใส่ในเมืองคนนั้น
อันนี้ได้ เมืองทางเมืองทองนะ
มันไปขบกันอยู่ที่เมือง
โอ้ แม่นอันแกงอันแกงแกบแต่มันเช่นี่บ่
แมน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 ้
โอ ไปใส่ในเมืองเลยเนาะ
ไปใส่เมืองมันแล้วนี่
โอ้จอนผู้ตัวนี้เนาะ มันมาเนาะ เอาไว้ดักกระปูเลยตัวนี้
เอาเลย
น้องก็ยังมัน ก็ถือว่ามื้อนี้เนี่ยเฮามีอันกินแล้วนะ อย่างน้อย เฮาก็มีผักอันนี้ที่กลับได้ และมีกระปู มีป่านี่แหละ โอ้ยหมูก็ไปป้าแล้วบัดนี้ เฮ็ดอยู่เชื่อบัดนี้ อึบ โอ้ โหปลาหลายเลยปลานี่ อึบ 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 ห้อยหมูลงบ่ ชิเลอ เอออันนี้บ่ อันนี้ห้อยเพื่อจะนี่
ไปพลาดเลย
ห้อยฟ้านอันนี้ห้อยหมูเนาะ เออว่ะ
ไม่ใช่เลย
เสานี่นี่เนาะ ยางขึ้นพุ่นเนาะ โอ้หอดป้าบ่ จักซอกประมาณมึงนี่จักซอกประมาณมึงนี่ นี่
สี่อันสองคาด
บ่เห็น
สี่คนห้ามแล้วรุ่นนี่
เออ <laughs>
สี่คนห้ามอยากบ่อยากรอดพุ่นแล้ว
อืมนะ
จะไปได้ตัวนี้สี่สัตว์
อืม
โตเคยเห็นลิงห้อยชีนี่โอ้โหเนาะ
อืม
ห้อยนี่เนาะ
อืม อึ๊บ ว้าย โอ้บนอยู่เฮานี่ก็ อยู่ลุกพอแล้ว อึ๊บ นี่บัดนี้ อึ๊บ เออ
โอ้ รุนแรงนะคะ
นี่
มันเน่าแล้วกับปูนี่ เอาหนูออกก่อน
หนาวบ่
ตัวเดียวหั่นหนู มันละ ตัวเดียวหั่นหนู
โอ้
ไอ้หนูตัวเฮาพยายามเด้
ตัวเดียว
นี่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 
เย็บปะ
เออ โอ้อึ๊บโอ้ยอึ๊บอึ๊บ
เอา
นี่ นี่ วันนี้เฮาสิ เฮ็ดเมนู ปลาแน่จี้กระปูแน่วันนี้นะ ปลาที่มอง เฮามีอันนั้นได้
ได้หนูซะโต
นี่นี่กันนี่
โตทั้ง ยาม
กระปูที่งมหมดแล้วนี่ไหนนี่ ในสำนี้เด้
ปูที่เก็บปลาทู จับเอากระปู
หนูสามโตตัวเป็นหนูแดง
มีหนูแน่
ได้หนู
หนูซี่โตเนาะ
ตัวไว้หน่อย
เออ เป็นยัง แม่ตัวไม่กระดองจ้ะ
กระดานไม่หัก ใส่ข้าวเช้า
หนูมันจะออกมันเดือดแดง
นี่
อะไรทุกอย่าง
นี่คืออะไรกัน ว่าสิไข่กันเนี่ย
ไข่ใส่งัดเขาก่อนตัว
อย่าบอก เดี๋ยวนี้เอาทับมาคาม นี่ซอยมาปิ้น น้ำประเดี๋ยวขวดตื่นนิดนึง อ๋อมันออม เป็นแบบนี้เลย ลามหนู <coughs> ลามหนูสุดออกมา โอเค เห็นบ่บัดนี้
ฮะ
ถ้าเบิ่งกินมันโชยออกมา อาจจะอยู่ว่าโอ้โห ได้ บ่มีบ่เบิ่ง
พวกกระเทียมบ่ได้ใส่เนาะ
โอ้ย
เขาต้องในอัดหูนี่เพราะว่ามันปูนแล้วมันสีเฮ น้ำมันสีเฮเอาหมด บางที่มันล้มปุ๊บแล้วก็เข้ากันได้นะตอนนี้ นะ
กินเนาะตัวนี้เนาะ
เออ นี่เป็นคนนี้ นี่ เพราะว่าเฮ็ดให้มันส้มอันนี้พักน้ำติ้ว อ่านปากมัน กระปูเฮาจี้แล้วบ่
อ้าว
เอ้ยปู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 
เออปูนแล้ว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  เออมันปูน
มันปู
บ่เป็นยัง ใส่น้ำลายพอได้
มันชุกอยู่เนาะ
น้ำแล้วมันย่อย
เอออย่ามัน
น้ำบ่หลายมัน
เอามันลงเลยเอามันลงเลย
น้ำบ่หลายมันก็บ่ย่อยนะ
เออ
โอ้ หลายกู
เอาไปยัง
นะใส่จะนี่เอาใส่
เออใส่มันละ
มันแดงพุ่น
<laughs> เอากินทามีอ้อลามอ้อลามหนูเนาะ อ้อลามหนูจี้ปูไข่ แล้วก็ปิ้งปลามื้อนี้อาหารมื้อนี้นะ ที่จริงกระปูเฮามีหลายนะแต่เฮาจี้แค่3ตัวเพราะมันมีอ้อลามนั่นเด้แล้วก็ปิ้งปลานำนะ ลืมมันอันนี้เด้ นี่ นะ เขาลืมหมดแล้วนะ
โอ้ผมพยายาม
ลืมได้แท้นะ
ลืมเนาะเอาต้มจะนั้นยังต้มสิเด้อ ต้มไม่ได้มีต้มไม่ได้นะ
เออต้มไว้
นี่ เออฟาดไปยางข้าแล้วมัน
ต้มไว้ต้นเส้น
เออกินเต็มเพศเนาะ
อืม
เออ ໂອ້ ຟົດເລີຍ ໂອ້ ຫອມໄດ້ <laughs> ກໍຖືວ່າເຮົາຊິກິນເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້ ຕອນນີ້ເວລາຢູ່ 10 ໂມງເຄິ່ງ ເຂົ້າເຊົ້າເຂົ້າທ່ຽງກໍຄືຊິແມ່ນອັນດຽວກັນແລ້ວລະ. ຮ້ອນເດ້ ເອົາ ຮ້ອນເດ້ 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 ເອົາມາແຍ່ເດ້.
ເອີ
ເດ້ໆ ມັນອອກມາ.
ເດ້ ຍັງຢູ່. ກໍຈະອອກມາເລີຍ ແມ່ນບໍ່? ເອີ ເຢ້ຽມ ເອົາໄມ້ມາຄວັດ. ອູ້ ນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ໂອເຄ ໝົດລະ.
ຍັງ.
ເດ ຈະເອົາ ຍັງຢູ່ເນາະ. ໂຫ ຈະຄາຍອອກແລ້ວແມ່ນລະ. <laughs> ໂອ້ຍ ນີ້ ຄັກເລີຍ ໄປ ຈະໂດຍ. ໂອ້ ມື້ນີ້ຂອງກິນເຮົາມີຫຼາຍຢ່າງນະ ມື້ນີ້ໄດ໋. ນີ້ ເອົາ ແຈ່ວເດ້.
ແຈ່ວວ່າຈະໄປປຸງເນາະ.
ແນ່ ນີ້ຂອງກິນເຮົາ.
ລ້າງນີ້ ລ້າງນີ້.
ເອົາຊິກິນບໍ່?
ນີ້
ຄືວ່າລະ
ລ້າງ ລ້າງ. ເອົາຖິ້ມໂລດ ເອົາຜັກນ້ຳມັນບູດແຫຼະ.
ບໍ່ ອັນກະປູຄາຍກັບປູຫີນອັນດຽວກັນບໍ່?
ອັນດຽວແລ້ວ ຄາຍກັບກະປູຫີນ ຜູ້ບາງຄົນເອີ້ນກະປູຄາຍ.
ກະປູຄາຍບ້ານເຂົາເອີ້ນ.
ຜູ້ບາງຄົນກໍເອີ້ນກະປູຫີນ.
ອໍ
ອັນນີ້ອັນດຽວແຫຼະ.
ມັນຢູ່ໃນຫີນເນາະ. ເຮົາໄມ່ມີຕິບເຂົ້າໄດ໋. ນີ້ ໂອ້ ຄັກເນາະ. ອໍ ເຖິງແມ່ນວ່າບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເອື້ອອຳນວຍການໄປເລີຍ ຄືຄະລືຫາດຂອງຄົນມີເງິນ ແຕ່ເຮົາກໍຢູ່ແບບຊຸມເຮົາຢູ່ <laughs> ເປັນແບບສິ່ງຊຸມເຮົາເປັນ ໄດ້ປາມາແລ້ວກິນ. ເພິ່ນຜູ້ນີ້ຈັກເອົາມານຳນີ້ ເພິ່ນອັນນັ້ນ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເດ້. ນັ້ນ ຄົນໃດ ເພິ່ນໄປຜູ້ໃດ.
ເອົາຢູ່ນີ້ໂລດນະ.
ນີ້ ເອົານຳລູກນຳຫຼານນີ້ ຢ່າຊ່ວຍເລີຍ. ເປີດງານເລີຍເວີຍ ເປີດກິນມື້ໃດ ອາຍຸດີມີແຮງ
ເນາະ
ໃຫ້ໄດ້ລູກໆຫຼານໆ.
เอา
ใช้บวง ซีมึงดูนี่
ซีบ่อันนี้พอโคได้นี่เลย
แซ่บบ่
เป็นอะไรกูจะเฮ็ด
อ่า
บ่แซ่บเนาะหรือแซ่บ
สิหยอกล่อเบิ้งผู้กอง
เด้
เดี๋ยวว่าลองเบิ่ง
อ่า เป็นไงเข้มบ่
พอดี
คักไหมบ่จื้อเมียนเด้อบ่
ครั้งแรกครั้งแรก
บ่เจ้าอายุ 50-60 ปีเลยมีเคยกินออนไลน์จังเถอะ
บ่ ทางกระเทเดียวนี่แหละ
กับบ้าน คันว่าเซ้ยก็ถือต้องเนาะ
อืม
เจ้าไม่เคยเฮ็ดเนาะ
บ่เคย
ชื่อไว้เด้อเด้อ
เอากระเทเดียวนี่แหล้วจังว่าได้กินน้ำลูกน้ำลานนี่แหละ
จะคอยจะอู้ตลอดนะทุกคนนะ
เออ
ตลอด
แล้วจังว่าบ่เคย ได้เคยกินแต่เทื่อ แล้วก็มาเห็นจุดนี้แหละจังว่าตอนนาไปก็สิ
หอมหุยเลย
มีบทเรียนนำ
คือว่าเป็นที่ชื่อหนึ่งของการอยู่ป่า ถ้ามาทำ อยู่แถวนี้นี่ คักทำใหญ่ หนึ่งเฮายาน ฟ้าฝนลง เฮาก็เลยนอนทำนะและการช่วงนี้คือแล้วปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนอนทำอุ่น นะ นี่เธอมาแล้วนี่นะ นี่
พอแล้ว
โอ้โหกับปูพร้อมไหม นี่เอามา อันนี้คือเพื่อนเฮานะ เชิญน้ำด้วยเนาะ เชิญน้ำหน่อยนึง เอา น้ำซุป นี่ นี่ เอาเด้อ นี่อ้าวกิน โอ้ได้อันกินดีได้มึงได้ <laughs> พี่ตะโหป่า <laughs> โหป่ากับข้าว สำหรับมื้อนี้นี่การกิจกรรมเฮามุตะเช้าหาเทงนะเพราะว่ามื้อนี้กินข้าวเช้า ข้าวเช้าก็อันเดียวกับข้าวเทงแล้วเพราะว่าตอนนี้ 11 โมงแล้วนะกะมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องวันนี้นะกิจกรรมยามเช้าเฮาไม่มีเวลานอกจากว่า ไปเลยละก็หายามองแล้วก็หาจับกระปูมากินนะขอบคุณขอบเจอที่ตามวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะพบกันฮักพี่น้องทุกคนที่เบิ่งวิดีโอนี้อยู่ไปก่อนบ๊ายบาย